อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามีของเล่นใหม่นะครับ นี่เป็นรถนะครับ มีรถรถอะไรบ้างครับเนี่ยโอ้โหดูสินี่
ชีต้ารถคันนี้สีอะไรครับ
สี
สีอะไร
สีฟ้าอันนี้สีแดงอันนี้สีเหลืองอันนี้
อืม ภาษาอังกฤษว่าไงครับภาษาอังกฤษว่าไง
บูอันนี้อันนี้
blue สีอะไรครับ
สีสีแดง
อ่าภาษาอังกฤษ red อันนี้
red อันนี้สีสีเหลือง
สีเหลือง
yellow
โอ
yellow อันเนี้ย
้
อันนี้สีเขียว green
green โอ้ยเก่งมาก
โอ้โห
ให้ที่คนมันเก่งอ่ะ
รถ สี่คันนี้มีความสามารถอะไรบ้างครับเนี่ยไหน
มีความสามารถ
ขอขอดูขอดูทีละคันหน่อยครับโอ้โห
นี่
ใส่หัวยิกยิกเลยอะ จริงหรือเปล่าอื
อืมมาดูคันถัดไป
ม
เฮ้ยยกยกเห็นนะเห็นไหม
<laughs> เดี๋ยวไว้คลิปถัดไปเราเอาไปตักทรายดูเนาะ
อืม ใช่ อืมต่อไปรถ อันนี้เป็นรถโฟล์คลิฟต์นะครับเป็นรถยกอย่างนี้นะ อืม
ไปเล
อืมแล้วคันสุดท้ายโหเป็นรถแมคโครนี่ครับสีเหลือง
ย ตักได้ไหม โอ
เอ้ยเดินทำทำท่าตักเลยตัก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 นะ
้ ไปเลยครับ
โอ้โห เท่มากเลย
เฮ้ยนั่นเรามีบ้านด้วยเหรอ
ใช่เฮ้ยมีบ้านมีตัวอะไรบ้างครับเนี่ย
โอ้ย
มาริโอโหอันนี้เป็นบ้านของใครครับเนี่ยบ้านของมาริโอใช่ไหม
โอ้โหบ้านหลังใหญ่มาก
โอ้ยมีกี่ตัวครับเนี่ย
ใช่ตัวนี้แกะไม่ได้ตัวนี้แกะไม่ได้
เรามาเดี๋ยวแกะให้นะ
บ้านนี้ขอเปิดประตูหน่อยได้ไหม
ได้
เฮ้ยมีเสียงกิ่งไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเหรอตู้ดูดไม่มีเหรอ
ไม่มี ใช่อันนี้มี
อ้าวเฮ้ยในบ้านมีพี่ควายด้วย
อันนี้มี
พี่ควายโดนขังเหรอ
มีไฟไม่ได้เลย ไฟต้อง
อืม
ไปหลับมัน
ควายขอเข้าบ้านหน่อยได้ไหม
เออ ได้อ่ะไปควายต้องการที่เอาพี่วัวด้วย
อ่าแล้วก็รถรถสี่คันนี้เอาเข้าบ้านเลย
อืม อ่าโอเค เรากลับบ้านกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย